ครับมาชมงานฉาบปูนนะครับ ฉาบเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ ฉาบวันแรกนะครับ ฉาบได้หนึ่งห้องนะครับสี่แผงนะครับ ฉาบมือแรกครับวันนี้ เสร็จไปแล้วนะครับ งานฉาบปูนนะครับ เสร็จไปแล้วครับ หนึ่งห้องครับวันนี้ งานฉาบปูนนะครับ การเข้ามุมของเราก็เหมือนเดิมนะครับ เอามุมคือเก่าครับ ฉาบเสร็จนะครับ ครับเสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งห้อง ฉาบไปแล้วครับหนึ่งห้องครับ งานฉาบปูนนะครับ เสร็จไปหนึ่งห้องนะครับ งานฉาบปูนนะครับ หน้าต่างสูง1.20 เมตรกว้าง1.25 เมตรนะครับ ครับหน้าต่าง สองบานนะครับ ฉาบวันแรกนะครับได้หนึ่งห้องนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับห้องหนึ่งครับ ครับงานฉาบปูนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับการเข้ามุมเสานะครับ มุมเสาของเก่าครับ ครับงานเข้ามุมเสานะครับ เสร็จไปแล้วนะครับห้องนี้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ งานฉาบปูนนะครับ ปูนสำเร็จครับปูนสำเร็จยึดม้วนเบาครับ เสร็จแล้วหนึ่งห้องนะครับ